มีภาพเหลือมาไม่ค่อยมากนะครับหนังสิบหกมม.เรื่องรักเธอเสมอ ที่สร้างและกำกับโดยคุณชรินทร์นันทนาครนะครับถ่ายที่อาคารสถานีตำรวจภูธร ซึ่งเป็นสถานีหนึ่งนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ เพียงแต่ว่าดูไม่ออกนะครับว่าเป็นสถานีตำรวจภูธรอะไรนะครับส่วนตัวด้านบนแบบนี้น่าจะเป็น เป็นฉากหรือเปล่านะครับ ข้อหลายๆเรื่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่เป็นฉากตำรวจคนนี้เราจะเห็นประจำนะครับตั้งแต่หนังสิบหกมมจนถึงหนัง สามสิบห้ามมนะครับพระเอกสมบัติเมธานีมาขอความร่วมมือนะครับเดี๋ยวต้องแสดงบัตรก่อน บอกตำรวจถึงจะไปช่วยนะครับ หนังเรื่องรักเธอเสมอนั้นเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ยี่สิบสองเดือนตุลาคม ปีสองพันสิบสามที่โรงหนังคาเท่ครับ นี่เป็นภาพจากฟิล์ม เหลือมาสั้นๆยังไม่ค่อยชัดนะครับสมัยก่อนทำเป็นเทปวิดีโอ แล้วอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่หนังไปถ่ายทำฉากคิวบู ระหว่างพระเอกสมบัติเมธานีกับฝ่ายผู้ร้ายก็คือคุณ ทักษิณจำพล เขาไปถ่ายที่บ่อน้ำร้อนอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ บางทีก็เรียกว่าบ่อน้ำพุร้อนนะครับแต่ว่า ชื่อที่เขียนอย่างเป็นทางการนะครับเห็นเขาเขียนว่าเป็นบ่อน้ำร้อนฝาง นี่ครับคุณ ทักษิณจำพลวิ่งคุณสมบัติเมธานี วิ่งไล่ตามนะครับแล้วก็ มาทันกันที่ เห็นควันควันขึ้นนั่นก็คือไอของความร้อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้ บ่อน้ำร้อนแห่งนี้ยังมีน้ำร้อนเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ บางคนก็สงสัยว่าทำไมมันถึงร้อนนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าต้องมีอะไรสักอย่าง ร้อนขนาดไหนขนาดว่าเห็นไหมครับเดือดปุดๆอย่างนั้น เอาไข่นี่ไปต้มสุกกินได้เลยนะครับ นี่ครับก็เป็นฉากคิวบูในตอนเกือบท้ายเรื่องนะครับที่ จะต้องต่อยกับ ผู้ร้ายนะครับนี่ครับคุณทักษิณจำพล เตะไปนะครับ อึบกระโดดครับอึบ หนังของคุณชรินทร์เรื่องนี้ไปถ่ายทำที่เมืองนอกด้วยนะครับแต่ว่า ฟิล์มที่ได้มานี้ได้มาม้วนท้ายม้วนนี้ม้วนเดียวนะครับก็เลยไม่มีโอกาสเห็น แล้วก็ ในสถานที่อื่นที่เป็น บ้านนั้นก็เป็นฉากที่ถ่ายในโรงถ่ายนะครับ หนังสิบหกมมก็จะเน้นถ่ายในโรงถ่ายมีเอาท์ดอร์ข้างนอก เพื่อความตื่นเต้นนี่บางทีก็ไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควร นี่ สู้กันจะเหนื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ นี่ครับ เตะ ตกบ่อน้ำร้อนนะครับ บ่อน้ำร้อนนี่ตกไปขนาด ตายได้เลยนะครับคนร้อนตายได้เลย เอาละครับก็กำจัดผู้ร้ายได้ ฉากนี้นะครับเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือคุณเพชรราชวราช คนที่จะเดินเข้ามาหาก็คือคุณอดุลดุลยรัตน์ ตัวรองของเรื่อง นี่เป็นฉากที่ถ่ายในเมืองนอกนะครับที่เขานึกถึงความหลัง เพราะเขาคิดว่าตัวพระเอกของเรื่องสมบัติเมธานีนั้นเสียชีวิตแล้วนะครับ ก็เลยได้แต่มามองน้ำแล้วก็นึกถึงอดีตนะครับสถานที่ที่ไปถ่ายทำ ที่คุณเพชรรานั่งอยู่นี้ก็คือที่ สวนสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ สองพันห้าร้อยสิบสอง สองพันสิบสาม นี่หนังไทยหลายเรื่องไปใช้สถานที่ที่นี้ถ่ายทำนะครับบางเรื่องเขาก็เขียนชื่อขอบคุณไว้ อันนั้นเราดูง่ายบางเรื่องนี่ ไม่ได้เขียนชื่อขอบคุณไว้ ต้องอาศัยจำจากโลเคชั่นในพื้นที่จริงๆนะครับถึงจะดูออกว่าเป็นที่สวนสามพราน จังหวัดนครปฐม สมัยแต่ก่อนนั้นเวลาไปสวนสามพรานนี้ต้องเริ่มจากถนนเพชรเกษมนะครับ ตั้งแต่เพชรเกษม ท่าพระ ไปทาง อะไรล่ะ หนองแขมนะครับ ทาง โอ้อะไรอ้อมน้อยอ้อมใหญ่นะครับ แล้วก็จะเป็น ไร่ขิงสวนสามพรานนครชัยศรี ยังไม่มีถนน ปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับที่ตัดจากแยกสามสิบห้าโบล วิ่งตรงไป นู่นที่นครชัยศรียังไม่มีนะครับสมัยนั้น